ครับกำลังดูเพลินๆเลย
กำลังดูเพลินๆเลย
อืม
โอ้นี่
หนังยังมีความชื้นอยู่
หนังเสือครับอันนี้กี่ปีแล้วครับอันนี้ยันนี้
นี่ หนังนี้ผมได้มา อันนี้พี่ฉัตรชัยอ่ะพี่ฉัตรชัยที่เขาทำกระเป๋าหนังทำอะไรเขาให้มา
ครับ อืมเป็นหนังเสือนะครับ
หนังเสืออันนี้หนังเสือดาว
เคยได้ยินว่าเขาเรียกเครื่องรางที่ทำจากหนังเสือเนี่ยมันเป็นอะไรที่แรง
อันนี้หนังเสือโคร่ง
จริงหรือเปล่าครับอาจารย์มันแรงจริงไหม
มันต้องพลีกรรมให้เรียบร้อยนะ ถ้าเราไม่พลีกรรมมันแรงจริงๆมันกินตัวเราเลย
อืมมันจะกินตัวเราได้นะครับ
เพราะว่าเขายังโกรธ
ครับ
เขาโกรธอยู่
อืม
นี่หนังเสือดาว
ครับ
อันนี้หนังเสือโคร่ง
อ่า อืม
หนังเสือโคร่ง
ครับ คือหนังเสือพวกนี้มันจะมี ที่อาจารย์บอกว่าถ้าไม่พีกรรมเนี่ยมันเหมือนมันมีแรงอาฆาตอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็คือเสือเราต้องเข้าใจก่อนว่าบ้านเราชอบไปยิงเข้ามานะ
ครับ
มันไม่ได้เสือตายเองที่ว่าตายเองแล้วไปเจอมา
ครับ ครับ อืม
ถ้าตายเองไปเจอมาก็โอเคไม่เป็นไร
ครับ
ส่วนใหญ่เขาไม่เห็นหรอกตายเขาซากเขาไม่ให้ใครเห็นเขาไปหาหลบส่วนใหญ่
อืม อื ม อืม
พวกพรานน่าจะรู้
ครับ
แต่ว่าบ้านเราก็เนาะ
ครับ
ยิงมา ก็ต้อง
อ้าว
มาขออนุญาตเขาอีกทีพลีกรรมว่าจะเอามาทำเป็นวัตถุมงคลให้คนได้
ทีนี้เราผมเริ่มสงสัยอีกแล้ว <laughs> คือเมื่อมันเป็นสิ่งที่มันแรงอะเนาะมันแรง
อืม
เอาแล้วถ้าเราเอามาทำเป็นวัตถุมงคลหรือเครื่องรางเนี่ยเราทำส่วนมากจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับอาจารย์
ก็ที่บอกไอ้คำว่าพลีกรรมก็คือการขอขมานะ
ขอเข้ามานะครับ
ขอขมาเขาก่อนแล้วก็บอกเขาบอกเจตนาในการทำ
ครับ
ว่าเราจะมาทำเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางให้คนได้ใช้
อืม
ท่านก็ได้ต่อบารมีของท่านไง
ครับ
ท่านก็ได้มาสร้างบารมีช่วยเหลือคน
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมไอ้ที่เคยทำเคยอะไรอาฆาตก็ขอ อโหสิกรรม
ครับ
นะก็ต้องทำบอกกล่าวครูบาอาจารย์แล้วก็
ครับ
ส่วนใหญ่พอ บอกกล่าวเสร็จทำอโหสิกรรมกรวดน้ำอะไรแล้ว
ครับ
เราก็จะต้องขออนุญาต ฤาษีหน้าเสือเนาะ
ครับ
ฤาษีหน้าเสือก็คือเป็นครูของฤาษีทั้งปวงของเสือ
อืม อื
ของป่า
มครับ
ฤาษีหน้างัวเงี้ยก็เราก็ไปทำเกี่ยวกับหนังกลองเนาะ เกี่ยวกับอะไรที่เอาหนังงัวมาทำ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อจะมีกฎมีระเบียบของเขาอยู่นะมี
มีเราก็ขออนุญาตท่านนะให้ท่านคุ้มอีกทีหนึ่งเนาะก็ถ้าเป็นเสือก็ต้องฤาษีหน้าเสือเนาะ
วิธีอยู่ ครับ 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 อ่าอ่า
มันมีรู้สึกจะมีสามฤาษีมีหน้าเสือมีเสือสมิงพรายเนาะที่ว่าโอมปู่เจ้าเขาเขียวมีลูกสาวคนเดียวชื่ออะไรเงี้ยนางกวักก็คือลูก
อันนี้เรา ครับ
อันนี้ก็เป็นลูกปู่เจ้าสมิงพรายไง
อืม
ก็จะมีสามเสือนะแต่เราจะบูชาหลวง
ครับ
ครูฤาษีหน้าเสือนะ
ครับ
ฤาษีหน้าเสือเพราะนั้น
อืม
ยันพลพยัคฆ์ไงที่หัวใจพลพยัคฆ์มันก็จะเป็นยันหน้าเสือหน้าเสือหน้าพญาเสือ
ครับ ครับ อ๋อหน้าเสือ
หน้า
อ๋อยันพญาเสือนะ
เสือ เนี่ยนะ หน้าเสือเราเนาะ
ครับอืม
เราก็จะเนี่ยผมก็จะคือนี่เราขออนุญาตแล้วไง
ครับ
ใช่ไหมขอทั้งอนุญาตขอพระนเรศวร
ครับ
ทำพิธีในการที่เอาตรา
ครับ
มาใช้ก็ต้องขึ้นไหว้ก่อน
ครับ ครับ
นะแล้วก็ไปขอจดทะเบียน
ครับ
การค้านะทะเบียนพาณิชย์
ครับ ครับ
แล้วก็เหมือนกับลงของนะ
ครับ
น้ำหมึกเนี่ยน้ำหมึกที่เราประทับตาเนี่ย ผมก็เอา น้ำหมึกที่เสกแล้ว
ครับ
นะแล้วก็เอามาลงเนี่ยก็คือเหมือนกำกับอีกทีนึงนะ
อื
ก็แบบว่าจะใช้เสือนะก็กำกับเขา
ม ครับ
นะลงเข้าไปอีกทีนึง ก็อย่างผ้ายันนวลเมื่อวานที่ผมลงให้ดูนะ
น่าสนใจมากๆครับ
เนี่ยที่เป็นหน้าเสือเนี่ยที่วันนี้เรามาเราก็ลง
ครับ อืม
แล้วก็เสือลงกำกับก็คือเพราะว่าไอ้ตานี้กับ
ครับ
นี่น้ำหมึกเนี่ยเราใช้เสกหมดแล้ว
อืม อื
เพราะนั้นจะทำเฉพาะวันไหว้ครูไง
ม อืมครับ
พอหลังจากไหว้ครูเราก็ไม่แจกละ
อันนี้ผมสงสัยนะครับว่าแต่ละแผ่นนะครับแต่ละชิ้นเนี่ย
เสร็จงาน
เป็นยันอะไรใช้ในโอกาสไหนบ้างนะครับ
อ่า
<laughs> อันนี้ก็อยากรู้นะฮะ
คือจริงๆ ถ้าเป็นอุปเทนะ
ครับ
อุปเทยันไทยก่อนนะ
ครับ
จริงๆ ใช้ได้ครอบจักรวาล
ครับ
มันขึ้นกับการวางจิต
อืม
แต่พอยุคหลังเนาะมันก็เป็นการรวมยัน
ครับ
นึกออกไหมเป็นยุคแห่งการรวมยัน
อ๋ออ๋อ
เมื่อก่อนผมว่าโต้งอยู่ฝั่ง
ครับ
พระนคร
อ่า
อาจจะยันนี้โต้งทำยันนี้รู้เลยมาจากอาจารย์โต้ง
ครับ ครับ อ่า
ผมอยู่ฝั่งใต้เนาะทางใต้ก็อาจจะมียันเฉพาะของเขาทางใต้อ๋อไอ้ทางใต้มันยันนมนี่หว่าไอ้นี่มาจากทางใต้
ครับ อืม ครับ อ่า
มันจะรู้เลยว่าใครมาจากไหนเนาะ
ครับ อ๋อองค์ความรู้ที่เราไม่เคยรู้
ฝั่ง ใช่แต่เดี๋ยวนี้เนาะเขาก็รวมยันกันนะ
<laughs> อ่าครับ
ยุคหลังก็รวมก็บางคนก็เรียนมาหลายครูไง10ครูก็10ยันละ
อืม อ๋อ10ยันแหละอ๋อ
ใช่แต่ถ้าว่าไปสืบสายเดียวเลยก็อาจจะตำราของรุ่นนั้นมาเลยเป็นทอดมาเลยก็ได้
ครับ ครับ อืม
แต่รุ่นผมยังเดินเรียนไง
ครับ
<laughs> ต้องไปขอเรียนครูนั้นครูนี้ครูนี้คือเมื่อก่อนเขาไม่มีใครสอนกันละ
อ๋อ อันนี้ขอถามมันนิดหนึ่งฮะ10ยันเนี่ยเราสามารถลงในวัตถุ อันชิ้นเดียวกันได้ไหมในสิบยัน
ก็ ถึงว่าเราเรียนสายยันแบบพุทธคุณนะ
ครับ
เราก็ลงชิ้นเดียวได้
อ๋อโอเคครับ
แต่ถ้าบางคนเรียนมีแบบสายบนสายล่างสายอะไรเงี้ยสายล่างก็จะยันเกี่ยวกับ
อ่าสายดำสายขาวสาย
สายล่างก็ยันพวก
อ่า
เกี่ยวกับเสน่ห์นะ
อืม
เสน่ห์ล่างนะ
อ่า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 
มันมีเสน่ห์แบบพุทธคุณกับเสน่ห์แบบล่างพวกนี้ก็ต้องไว้ใต้เอว
อ่า อ่า
ไม่ใช่เอามาขึ้นคอ
อ๋อถ้าเสน่ห์บนอย่างเช่นหน้าทองอย่างนี้อ่าอย่างนี้
อ่า อย่างนี้ ส่วน
อ่า
อย่างเงี้ยนะตะกรุดเนาะ
ครับ
คืออย่างผมเนี่ยผมจะห้อยเนี่ย
ครับ
ผมจะห้อยเอว
ครับ
ผมจะไม่เอาขึ้นคอ
อ๋อครับ
คอนี่ผมจะเอาของพุทธคุณเนาะ
อ่าครับ
อันนี้ก็เป็นตะกรุด พี่ชัยสงครามชะตาตัวเอง
ครับ
นะ
อ๋อตะกรุดก็จะแบ่งเป็นสายบนสายล่างอีกอ่าจะเป็นบนกับล่างอีก
ใช่นะ พระศรีวลีอะไรที่เป็นแบบว่าเกี่ยวกับ
ครับ
เนี่ยพระศรีวลีที่แกะนะ
ครับ
เขาตะกรุดกำกับอะไรเงี้ยนะไม้เขาก็คัดออกมาจากไม้อะไรนะไม่รู้ผมจำไม่ได้
ครับ ครับ อืม
ก็อันนี้ก็จะแขวนนี้ส่วนถ้าเป็นหนังเสือผมก็จะเอาไว้ข้างล่าง
ครับ ครับ
ถ้าเป็นเครื่องแก้วเครื่องแก้วอะไรของเดียวเราก็แขวนนิ้วเนาะ
ครับ
แขวนนิ้วแล้วแต่ใครชอบเล่นแบบไหน
อืม ครับ
ก็บางคนนะครูบางคนก็เต็มไปหมดอ่ะ
ครับ
บางคนก็ต้องเล่นแก้วด้วยของธรรมชาติด้วย
อ่าใช่ใช่
เล่นเครื่อง เล่นตะกรุดเล่นเครื่องรางพก
ครับ ครับ
คือแล้วก็สักยันต์อีกเนาะโอ้เต็มอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นยันพระเจ้า16พระองค์เนาะอันนี้แบบเจอในพิชัยสงครามเหมือนกัน
อ่า ครับ อื มเจอในวิชัยสงคราม
อันนี้ถือว่าเป็นยันที่สมบูรณ์นะแบบใหญ่
อ๋อ
แบบเต็มถ้าแบบเล็กๆก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
ครับ
อย่างนี้
อื
นะคือแค่ 16ช่องเนาะอันนี้เขียนใช้เวลาเยอะกว่า
ม ครับ ครับ
ใช่ไหมใช้หนังเสือเยอะ
อืม ใช่ใช้หนังสือเยอะกว่าแล้วก็ตัวจำนวนอักขระ
เดี๋ยว ใช่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะเขาก็ม้วนเสร็จแล้วก็ถักแล้วลงรักปิดทอง
ครับ ครับ
มันก็ใช้ได้นานเนาะ
อืมใช่
เห็นไหมถ้าหนังเสือมันมีความชื้นเนาะโดนความชื้นเนี่ยมันก็
ครับ อ๋อมันก็จะอาจจะมีเลือนได้นะ
เลือน มีเลือนแต่ว่าถือว่าถ้าลงไปเรียบร้อยนะเสกเรียบร้อยแล้วเขาก็ถือว่าแบบเรียบร้อยแล้วผ่าน
ครับ คือยังไงวิชาก็อยู่ในนี้แหละอ่าอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่อย่างนี้แหละ อันนี้เพราะมันเลือนเพราะเกิดจากหนังมันยังมีความชื้นอยู่
ครับ
มันก็ซึมแต่ว่าหนังมันยังใหม่มากมันยังใหม่แต่ถ้าหนังเก่าแล้วมันจะ
ครับ อื ม อ่ามันก็จะไม่เป็นอ่า
ไม่เป็น นะอย่างนี้นะ ในที่ผมไว้ในนี้เพราะยังมีกลิ่นสาบเสือมันแรงมาก
โอ้โห
ใช่เลยไว้ในห่อ
อันนี้ตอนแรกผมว่าจะลองเปิดดมซะหน่อย
ชอบดมเจอแน่นอนเลยเนี่ยกลิ่นแรงกลิ่นแรง
<laughs> แต่ แต่อาจารย์บอกว่าแรงนี่ผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ผมยังเลยใส่ห่อไว้อยู่
<laughs> ครับผม
กลิ่นแรงอันนี้พระเจ้าห้าพระองค์เนาะ
เออ เออนี่พระเจ้าห้าพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์กำกับนะอันนี้ก็พระเจ้า16พระองค์
ครับ ครับ
แต่อันนี้เป็นแบบยัน16ช่องเนาะอันนี้เป็นแบบอันนี้เขียนยากกว่า
ครับ อืม
แบบนี้เขียนยากกว่าอันนี้เขียนง่ายกว่า
ครับ อันนี้อันนี้น่าจะเขียนยากที่สุดแล้วล่ะ
จริงๆมันก็ยังมีซับซ้อนกว่านี้
ใช่ไหม ก็จะมีมากกว่านี้อีก
เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าจริงๆมันอารมณ์ด้วยนะ
ครับ
ถ้ามันพลาดแล้วพลาดเลยนะเว้ย
โอ้
เอ๊ะอย่างนี้ตาเหล่เลยนะ
อันนี้ก็เสียแผลผืนนี้ไปเลยสิ
ใช่ถูกสิ
ถ้าพลาดปุ๊บก็เสียเลยใช่ไหม
เนี่ยคือเวลาทำนะไม่ใช่นึกทะลึ่งจะทำก็ทำนะ
อ่า
คือถ้าเอาชัวร์เนี่ยอย่างนี้ยังชัวร์กว่า
ครับ
ไม่เสียของ
คือคือเราไม่ใช่ว่าจะมาแบบเอ้ยถ้าจานผิดแล้วเราไปลบออกแล้วมาจานเพิ่มไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็คือต้องตัดเนื้อไอ้ตัวส่วนนั้นทิ้งไปเลย
อ๋อคือถ้าผิดก็คือผิดเลยอ่า
แต่ถ้าเราวางอย่างนี้ทั้งหมดแล้วเนาะแล้วพอเขียนแล้วขีดผิดเนี่ยโอ้โหเสียของเลย
ครับ มาโทโทเลยเออ
ใช่เพราะว่าหนังเสือเนี่ยเขาคิดเป็นตารางนิ้วเนาะ
ครับ
อย่างนิ้วอย่างเงี้ย
ครับ
ตารางนิ้วก็500เนาะ
โอ้โห
500
แค่เนี้ยแค่นี้อันนี้คือซื้อมาตอนแรกเนี่ย500ละ
หมายถึงว่าซื้อเป็นแผ่นเนี่ยเขาก็จะคิดเขาจะวัดนะเขาจะวัดสมมติว่า 30นิ้วคูณ 30นิ้ว
อ่า อ๋อก็คิดเป็นตารางนิ้วอ่า ครับ ครับ
ก็มันก็คิดเข้าไปช่องละ 500 500
อ่าก็ คูณไป
ก็คูณไปตอนนี้ก็อาจจะตัดถ้าแบบคนเจอเราเจอเจ้าของเองนะ
ก็คูณไป
เขาได้กำไรแล้วแบบสนิทกันก็มันก็มีส่วนลดเยอะหน่อย
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเราไปแบบ
อืม
ขาใหม่เลยนี่มันก็โดนแน่นๆอ่ะ
ครับ
<laughs> ถูกไหม
ใช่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 
ปกติอะถ้าไม่รู้จักเราก็ไม่ลดให้เขาไงถ้ารู้จักเราก็สนิทกันแล้วหลายครั้งแล้วก็ลดได้
อ่าใช่ใช่ อ่าอันนี้ก็
แต่นี่เพื่อนให้มานะแผ่นนี้
ครับ
เพื่อนให้มา
อื ม
ก็ทำส่งให้เพื่อนที่ว่าเขาให้มา
ครับน่าสนใจครับ
แล้วก็อันนี้ก็ถ้าเล่นเนาะอย่างหนังเสือโคร่งเนี้ยแพงกว่าเลย
ครับ ครับอืมใช่
หนังเสือโคร่งนี้ ถ้าตารางนิ้วนึงก็ไม่พันก็1,500
คือถ้าใครใครที่ชอบเล่นพวกเครื่องรางเนาะถ้าเห็นอย่างเงี้ยว้าวแน่ว้าวแน่แน่
อ่าอ่าไอ้ที่เราไม่ม้วนเพราะว่าบางคนไม่เชื่อไง
เออ ครับ
เดี๋ยวพอเราไปม้วนเดี๋ยวเขานึกว่าหนังเอง
เออจริงครับจริงจริงจริง
แล้วก็ไม่หนังเองก็หนังงัว
ครับ
หนังลูกงัว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่า แล้วเขาก็มาทำลายเนาะเขาก็สกรีนลาย
ครับ ใช่ใช่เออจริงจริงเพราะผมเคยเห็นตามพวกตลาดเมื่อก่อน
แล้วมาหลอกขาย นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
หนังเอง
อ่าใช่คือเขาบอกว่าหนังเสือแต่ผมว่าไม่มันไม่น่าใช่เสือละ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนังฟอก
<laughs> ครับครับ
หนังงัวบ้างงัว
ครับ
ลูกงัวลูกงัว
เพราะดูผมก็ไม่เพิ่งจะมาเคยเห็นหนังเสือก็วันนี้นะฮะแต่ผมเห็นที่เขาบอกว่าหนังเสือที่ขายตามตลาดน่ะ
อ่า คือบางทีก็ไม่มีหัวไงนึกออกไหมเขาเอามาเป็นแผ่นเลยเราก็เลยดูไม่ออก
คือ อ่าใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าถ้าคนจับจริงๆเขาเล่นอยู่แล้วเนี่ยเขาจับเขาก็รู้เลย
ใช่ ใช่ แต่เนี่ยคือเราจะเห็นว่าหนังเสือมันนิ่มเนาะ
นิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่ม แต่
นุ่มนุ่มเลยแหละ
ที่เราเห็นว่าขายกลางตามตลาดนั่นน่ะหนังมันแข็งเอ้ยไม่ใช่ขนน่ะมันใหญ่กว่านี้
อ่ามันต้องดูด้วยถ้าเป็นหนังฟอกที่เขาไปทำกระเป๋าอ่ะ
นะ ครับ
มันก็จะหนาๆเนาะเพราะว่าเขาไปฟอกเพราะว่าต้องฟอกให้เนื้ออย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เขาเหมือนกับไปล้างอ่ะ
ครับ
เขาจะมีน้ำยาเนาะ
ครับ
มันก็จะพองๆออกมา หนาๆเลยแล้วแข็งเขาต้องไปทำกระเป๋าไง
อืม ครับ ครับ อ๋อ
กระเป๋าก็จะเย็บกับติดกับหนังทีหนึ่ง
ครับ ครับอืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยหนังแบบไม่ฟอก
อ่า ครับ อ่า
หนังไม่ฟอกมันจะนิ่ม
แต่อันนี้มันแยกง่ายอันนี้คือขนเสือมันนุ่ม
ใช่ แล้วแต่คราวนี้ถ้าคนดูเป็นอีกนะมันดูได้เลยว่าอันนี้ขนส่วนไหน
ครับ เอามีงั้นอีก
มี
โอ้ยอย่า
แยกหนังแผงคอเป็นยังไง ถ้านายเล่นบ่อยๆนะหนังแถวแผงคอหน้าผาก
อ๋อ ฮะ อ๋อก็จะไม่เหมือนกันอีกนะ
หลังแถวท้อง แถวขาไม่เหมือนกันเลยสีคนละสีแล้วก็
อ๋อทำหนังตรงท้องมันอีกอ่าจะเป็นยังไงอีกอ่าหนังตรงท้องนะครับอ่าโอเค
อ่า เนี่ยหนังตรงท้องเนี่ยดูอย่างเงี้ย เพราะขนมันจะเยอะ
อ๋อใช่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 
แต่ถ้าหนังที่แผงคอนี่มันจะแน่นๆเลย
อื
เดี๋ยว
ม
ผมค่อยเอาให้ดูเนี่ย
ครับ
มันจะต่างกันไหม
อ่าอ่าเออมีความต่างมีเรื่องสีความอ่อนเข้ม
แน่นนะ
อ่าใช่ครับเอออันนี้แน่นเลยแน่นเลยอ่าโอเค
เนี่ยส่วนหลังนะ
ครับอ๋อหนังส่วนหลัง
ส่วนหลัง
เออน่าสนใจน่าสนใจนะสตอรี่นะ
อย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ทำย่อยๆ เนี่ยที่เขาขายกันนะเนี่ยดอก3,000นะหลวงพ่อดังๆนะม้วนแล้วก็เขาลงรักปิดทองนะเนี่ยแค่นี้เนี่ยแผ่นแค่นี้เอง
เออ ครับ เออ ถึงนี้นี่เอง
เนี่ยตารางนิ้วเนี่ย
ครับ โอ้โห
เนี่ย
อ๋อที่ถ้าตามวัดทั่วๆไปหรืออะไรเนี่ยครับ3,000เลยเหรอครับเนี่ย
เอาคุณต้องเข้าใจสิ
โอ้โห
ทำในวัดเนาะทำในวัดเสือหนูได้แผ่นเสือมาหนึ่งตัวนะ
ครับ ครับ
สมมติถ้ามีทั้งหัวเลยนะแยกหัวออกไปก่อนนะ
ครับ ครับ
หัวนี่มัน30%ของราคาตัวนะ
โอ้โห
เพราะนั้นหน้าผากอาจจะได้หน้าผากผมว่าไม่เกิน10 ชิ้น
อ๋อ
ส่วนนี้เนาะ
ครับครับ
แต่จริงๆส่วนเอาจริงๆเขาจะท่านนายสังเกตจริงมันจะมีส่วนพวกนี้นะผมชี้ให้ดู
มานะครับ
เนี่ยสมมติเรานึกภาพลูกเสือเนาะ
ครับ
เนี่ยเขาจะเอาส่วนนี้
อ่า
เหมือนกลางนี้เนี่ยไหมนี่
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ศูนย์กลางเราอยู่ตรงนี้เนาะ แต่คราวนี้เขาว่าหน้าผากเนาะนี่คือแบบโดยรวมไงนี่คือโดยรวมเนาะ
ที่ ครับ ครับ ครับ
มันก็อาจจะแบ่งได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชิ้นก็ตัดชิ้นเล็กๆแต่เวลาเขาลงก็บอกหน้าผากไง
อืม ครับ ครับ อื
หน้าผากเสือแต่จริงๆเขาจะเอาตรงแค่ตรงนี้เอง
ม หน้าผากเสือ ครับ
ทั้งหัวเนี่ย
ครับ
คือได้แค่ดอกเดียว
อ๋อได้แค่ดอกเดียวตรงนั้นแหละ
นึกภาพมันเหมือนเราเด็กๆเราเคยเล่นอ่ะเหมือนเนี่ยจุดรวมพลังอ่ะ
เข้าใจเข้าใจอ่าเนี่ย เออจุดรวมพลังตรงนี้อ่า
จุดรวมพลังเนี่ยนึกไหม มันก็จะเอาแค่ตรงนี้
ครับ
แต่คำว่าหน้าผากมันคือตรงนี้
ครับ
เพราะนั้นเวลาเขาตัดก็แบ่งเลยแบ่งระยะ1
อืม
นิ้วคูณนิ้ว
อืมครับอืม
หรือบางทีเขาอาจจะแค่ครึ่งนิ้วด้วยซ้ำไป
ครับ
แล้วเขียนตัวจากตัวหลักๆนะแล้วม้วนเพราะว่า
ครับ
ราคาหน้าผากมันสูงอ่ะ
โอ
แล้วพอ้คนบอกหน้าผากมันคือถ้าเอาทั้งตัวบางคนขอเลือกเอาหน้าผากดีกว่าแต่จริงๆจริงๆจริงๆชิ้นเดียว
คือตัวเดียวก็ชิ้นเดียวอ่ะ เออ ครับ
เพราะนั้นสมมติว่าเสือเราซื้อมานะ100,000
อ่าทั้งตัว 100,000
เฉพาะหัวเนี่ย30,000
ไอ้ยะ
สมมติว่าดังผมไม่เอาตัวครับผมจะเอาแต่หัวก็
เออ ครับ
ดีไม่ดีไม่ใช่30,000ด้วยนะ
จะแพงขึ้นไปอีก
เพราะแพงเพราะว่า พอคุณไม่ซื้อทั้งตัวแล้วคุณตัดหัวไปคนที่เขาไม่เล่นนะเขาไม่เอาเลยนะ
เออครับ
เขาถือว่าแบบว่าเอ้ามึง เนาะเขาก็อยากได้ทั้งตัว
อ่าอ่าใช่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 เขาก็อยากได้หมดแหละเออ
อยากได้หมดในราคาทั้งหมดเนาะแต่ถ้าคุณไปซื้อนี้อาจจะลด100,000ทั้งตัวนะให้100,000
เออ ใช่ใช่ ครับ
แต่พอคุณไปเอาตรงนี้30,000 แต่พอคุณบอกแยกหัวงั้นผมขอเพิ่มนะเพราะ
อ่าปกติ 30,000 เอออาจจะเป็น50,000ไปเลยเออ
ว่าพอเฉพาะตัวบางทีขายยาก
ครับ อ่า
นะเพราะจริงๆคนที่ซื้อเขาก็อยากได้คนที่ติดไป
ครับ
เขาก็จริงๆเขาก็ไปทำเก็บไว้นะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง
เขาก็ใช่ เขาก็จะให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เขาพอมีฐานะเนาะ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนรู้เขาจะเอาแต่หน้าผากเสือ
ครับอื
แล้วคราวนี้ก็แยกออกไปเลยแผงตรงนี้แผงหลังแผงท้อง
ม ครับ ครับ
นึกออกไหม
อ่านึกออกครับ
มัน ความละเอียดของขนมันไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วเสือไม่มีรอยรูแถวนั้น <laughs> โดนยิงมา
<laughs> เออคือถ้าโดนยิงมาก็ไม่รู้ว่าจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นหรือว่ายังไง
ไม่ใช่คือผมจะตรวจก่อน
ครับ
แล้วก็บางที ส่วนใหญ่ผมยังไม่ซื้อของใหม่นะ
ครับ
ผมจะไปขอซื้อที่แบบพวกเขาเก็บบ้าน
อืมครับ
เพราะว่าไว้นานเนาะพอไว้นานแล้วบางทีเขาก็ผ่านพิธีมาแล้วเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็พีกรรมมาแล้วอะไรเงี้ยเราจะขอเขาทำอย่างนั้น
อืมครับ
แต่ถ้าเจออย่างนี้ผมก็จะให้ครูพราหมณ์เขามาทำพิธีขอขมาเลยล่ะขอขมาก่อนขออะไรคือเอามาทำแต่ละอย่าง
อื มครับ อ๋อ เขาจะมีขั้นตอนของเขา